คุณเสกศักดิ์ น่วมอ้น บริษัทวรีการช่างอินเตอร์กรุ๊ปจำกัดเข้ารับ 5 รางวัลที่สุดแห่งปี เรียกได้ว่าปังมากๆเลยค่ะสำหรับผู้บริหารคนเก่งคุณเสกศักดิ์ น่วมอ้น บริษัทวรีการช่างอินเตอร์กรุ๊ปจำกัด กรรมการผู้จัดการที่ล่าสุดนั้นได้รับการเสนอเข้ารับ 5 รางวัลที่สุดแห่งปี กับ SME Thailand Awards CEO AEC Awards Top Business Awards Guarantee Quality Business and Product Business Executive Leader Awards 2023 และ Best Quality Award 2023 พร้อมเผยธุรกิจอสังหาริมทรัพย์เคล็ดลับของความสำเร็จจะเป็นอย่างไรไปติดตามฟังเพิ่มเติมกันเลยค่ะ
ครับ สวัสดีครับ นายเสกศักดิ์ น่วมอ้นครับ เป็นกรรมการผู้จัดการบริษัทวรีการช่างนะครับรับรางวัลทั้งหมด 5 รางวัลนะครับ ก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยที่ได้รับรางวัลนะครับ ที่คณะกรรมการคัดสรร รางวัลให้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณคณะกรรมการนะครับ ที่เล็งเห็นความสำคัญของธุรกิจเราด้วย ครับ ธุรกิจของบริษัทวรีการช่างนะครับ เป็นธุรกิจของ ผู้รับเหมาก่อสร้างนะครับ เป็นธุรกิจเรื่องก่อสร้างอสังหาริมทรัพย์นะครับ แล้วก็เป็นธุรกิจที่เน้นเรื่องการสร้างนะครับ เป็นอาคารสร้างอาคารสูงนะครับ แล้วก็เป็นบ้านเรือนนะครับ จุดเด่นของเราล่ะครับ เป็นเรื่องของการบริการนะครับ ที่ครบวงจรแล้วก็เรื่องของคุณภาพของงานนะครับ ของงานที่เป็นตัวอาคาร พวกนี้ครับพวกงานก่อสร้างนะครับ บริการหลังการขายของเราครับ มีทีมที่คอย take care ครับ แล้วก็จะมีทีมฝ่ายปฏิบัติการที่คอยดูแล แล้วก็คอยแก้ไขปัญหาให้ลูกค้าครับ ออกแบบก็ส่วนใหญ่จะเป็นตามโจทย์ของลูกค้านะครับ แล้วก็เราก็ดูแลแล้วก็ใส่รายละเอียดเข้าไปนะครับ ให้ทันกับยุคสมัย แล้วก็ให้ถูกต้องตามความต้องการของลูกค้ามากที่สุดนะครับ การกู้ยืมนะครับ ในเรื่องของการกู้ยืมของธนาคารนะครับ ของลูกค้าของเรามีทีมงานที่ดูแล support ลูกค้านะครับ เพื่อลดช่วงเวลาของลูกค้าที่ไม่ค่อยมีเวลา เรื่อง การดำเนินการในเรื่องของธุรกิจนะครับ ของเรามีทีมดูแลตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ แล้วก็ดูแลเรื่องดอกเบี้ยเรื่องอะไรของธนาคารนะครับ แล้วให้ข้อมูลของลูกค้าด้วย ครับ ก็อยากฝากนะครับ ลูกค้าที่สนใจปลูกบ้านนะครับ แล้วก็นายทุนนะครับ ที่จะต้องทำโครงการจัดสรรหรืออะไรก็แล้ว แต่ลองพิจารณาแล้วก็ ดูแลลองดูนะครับในของบริษัทวรีการช่างนะครับ ก็ เราค่อนข้างมีมาตรฐานนะครับ แล้วดูแลได้ทั่วถึงนะครับแล้วครบจบทุกกระบวนการก็อยู่ที่เรานะครับช่องทางการติดต่อนะครับของบริษัทวรีการช่างก็คือมีในเพจของเพจวรีการช่าง อินเตอร์กรุ๊ปนะครับ แล้วก็ Facebook แล้วก็ TikTok ครับ แล้วก็เบอร์โทร 0624462612 ครับผม